สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ ผลดาวโจนส์นะครับเมื่อคืนที่ 27 นะครับ แนวทางของผมก็หลุดไปนะครับทุกท่านนะผมก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ ผลนะครับออกบนนะครับ319นะครับล่าง19นะครับมาตัวเดิมนะครับนะทุกท่านนะ ผมวางเลขเด่นไว้ให้นะครับ8แล้วก็3นะครับทุกท่านนะ ตัวเจาะตัวฟันไม่มานะครับ แนวทางดาวโจนส์คืนนี้ครับทุกท่านนะ คืน ดาวโจนส์นะครับ คืนวันที่ 28 นะครับทุกท่านนะ28 ตุลาคมนะครับ 2563 นะครับทุกท่านนะ เลขเด่นนะครับ ผมวางให้นะครับทุกท่าน ผมวางเลขเด่นให้นะครับทุกท่านนะ1แล้วก็9นะครับทุกท่าน ช่วงนี้แนวทางก็หลุดนะครับทุกท่านนะ ก็ให้ทุกท่านนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับนะทุกท่านนะ ตัวจอนะครับทุกท่าน19นะครับทุกท่านนะตัวเดิมนะ เมื่อวานมันยังออกตัวเดิมเลยนะครับทุกท่านนะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ตัวที่2นะครับ17นะครับทุกท่าน13นะครับ ทุกท่าน10นะครับ และ18นะครับทุกท่าน99นะครับ97นะครับ93นะครับ90นะครับ และ98นะครับทุกท่าน ดาวโจนส์นะครับ ผมฟัน9นะครับทุกท่านนะ ฟัน9ให้นะครับสำหรับ วิ่งในกระรูดนะครับทุกท่านนะ2ตัวนะครับผมฟันให้13นะครับทุกท่าน10 18 93 90นะครับและ98นะครับทุกท่าน 3ตัวนะครับผมวางให้6จุดนะครับ เผื่อเราจะได้แตก3ตัวกันนะครับนะทุกท่าน ผมวางไว้ให้เป็น หลัก5นะครับ513ครับทุกท่าน ก็ตามเลขฟันเลยนะทุกท่านนะ510 518 593 590และ598นะครับทุกท่าน ผมนะครับก็ขออวยพรนะครับให้ดาวโจนส์คืนนี้นะครับ ถูกสอยร่วงลงมาแนวทางนะครับทุกท่านนะเราจะได้มีโชคมีลาภกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ